เลยนะฮะหลายๆข่าว มีปัญหาเรื่องผมกันบ้างไหมครับผมลงผมร่วงคุณอ้อนมีไหมฮะ
มีบ้างค่ะอุ๊ย
มีบ้างนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องผมนะฮะอยากให้ผมอยู่นานไม่ร่วงต้อง ซื้อสิ่งนี้เลยครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องบอกว่าปัญหาเรื่องผมนะคะ ผมขาดผมบางหัวล้านเนี่ย หลายคนเป็นแล้วก็เป็นปัญหากวนใจแน่นอน เหมือนกับแขกรับเชิญของขวัญวันนี้เลยค่ะ กว่าจะมีผมยาวสวยสวยเก๋เนี่ย เธอเจอมันหนักจริง ๆ จะเป็นยังไงต้อนรับพี่พึ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ช่มค่ะโอ้โหจ๋า
สวัสดีคะ พี่พึ่งโอ้โห ผมสวยจริง
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเป็นเรื่องหนักใจใช่ไหมคะ
ๆหนักใจ
ปัจจุบันนี้หนักหัวมากคุณผู้ชม
โอ้โห
ผมหนามาก
ขิงสุดๆ แต่ว่าก่อนจะมาแบบว่าปัญหาเป็นอะไรมายังไง
อ่ะฮะ
ขอแอบถามเลย
ได้เลยค่ะคุณขวัญ
ท้าพิสูจน์เลยเพราะว่าหลังไมค์เมื่อกี้คุยกับทีมงานเขาบอกว่าพี่พึ่งติด
ว่าไง
hair ไหมผมปลอมไหม
เมื่อกี้เดินเข้าห้องแต่งหน้าช่างแต่งหน้ามองกันกลาวเลยคุณผู้ชมแบบแล้วแบบผมปลอมแน่เลยติดแฮร์แน่เลยคุณผู้ช่มช่างแต่งหน้าค่ะทุกท่านค่ะทั่วประเทศนี่หวีใหญ่นะคะหวีจริงนะคะ
ใช่ปะ ใช อ่ะ ค่ะ
อยากจะขออนุญาตสางให้ดูแบบแรงๆเลย
วิแรงมากหวีแรงจริงคุณผู้ชม
คุณขวัญหวีแรงมากถ้าติดแฮร์นี่มันหลุดออกมาแล้วนะหวีข้างในให้ด้วยเสยขึ้นไปให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะติดแฮร์ทำไม่ได้นะ
ตายตายตาย นี่ ไม่มีกิฟต์สักตัว
นี่คือผมจริงทั้งหมดคุณผู้ชมค่ะผมจริงทั้งหัว
ค่ะ โอ้โห
มีฟาร์มผมเป็นของตัวเองแต่ไม่ใช่ผมปลอมคือผมที่ขึ้นมาเองหนาเหมือนฟาร์มผมแบบนี้ได้คุณผู้ชมและตอนนี้มันยังไม่หยุดขึ้นนะคุณขวัญคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตให้กล้องซูมนิดนึงนะคะเห็นด้านหน้าไหมคะนี่คือลูกผมมันขึ้นมานะคะอันนี้ล็อตแรกนะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตเสยขึ้นไปแล้วเจอล็อต2เห็นไหมคะ
ค่ะ เนี่ยดูสิ โอ้โห เยอะมาก
มาอีกเมื่อเช้าแต่งหน้าล่าสุดนั่งกันขนหน้าแล้วค่ะ
แรงเกิน
ขนหน้าขึ้นเยอะมากวันนี้เพิ่งจะบ้อกว่าเพิ่งมากับตัวนี้ค่ะสเปรย์คุณใหม่คุณผู้ชมค่ะพี่ใหม่สุคนธวานนะคะเป็นเจ้าของเองค่ะแล้วเพิ่งเนี่ยอยากจะมาเล่าในเรื่องของความทรงจำแย่ๆเกี่ยวกับผมเพิ่งก่อนเลยนะคะว่าสภาพเพิ่งเนี่ยผมร่วงหนักมากจนเป็นคนหัวล้านคุณผู้ชมแต่ก่อนนะเป็นความทรงจำที่แย่มากแล้วดูหน้าพึ่งหัวพึ่ง
โอ ค่ะ นี่เลย อืม อืม ค่ะ อุ๊ย
คือบางมากพึ่งไม่สามารถไว้ผมยาวได้เลยคุณผู้ชมเพราะผมมันร่วงทุกวันวันละ10
โอ้โฮ
20 30 50เป็นร้อยเส้นพอร่วงแล้วมันไม่ขึ้นเกยกลายเป็นแบบนี้คุณขวัญ
อันนี้หัวพี่พึ่งจริงเหรอ
หัวพึ่งคือรอยแสกมันกว้างมากคุณขวัญขาไม่กล้าก้มเลยเพราะว่ากลัวคนเห็นหัวล้านข้างบน
โอ้โฮ ค่ะ โอ้จริง
คืออายมากนะคะเราเพิ่งเนี่ยผิดหวังแบบหลายยี่ห้อมากทดลองทำมาหลายอย่างเปลี่ยนแชมพูกินยาวิตามินเอยจนอยากจะกำเงินหลักแสนไปฝังรากผมเลยนะคุณผู้ชมแต่วันนี้เพิ่งจบทุกปัญหาเกี่ยวกับผมจริงๆเพราะเพิ่งใช้สเปรย์คุณใหม่ตัวนี้
โอ้โฮ ค่ะ เออ อืม อืม ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงแล้ววันนี้เพิ่งจะมาไขข้อข้องใจคุณผู้ชมทราบเลยว่าเฮ้ยแค่เพียงแค่พ่นน่ะพึ่งทำไมผมมันขึ้นแล้วมันหนาผิดปกติได้ขนาดนี้
นี่ อืม โอ้แล้วเงางามมากนะ
มันทำได้จริงคุณผู้ชมมันทำได้จริงคุณขวัญค่ะคือผมร่วงเนี่ยวันละ20
โอ้ ค่ะ
40 50มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ทุกท่านทราบดีผมร่วงเป็นเรื่องปกติแต่มันร่วงแล้วมันต้องขึ้น
อาใช่
คุณผู้ชม1รูขุมขน1เส้นมันน้อยไป 1รูขุมขนสำหรับพึ่งมันต้องมีผมขึ้น3-4เส้นมันต้องมีนั่นแหละคือคนผมหนาแล้วแล้ววันนี้นะคะสเปรย์ผมตัวนี้มันเป็นสเปรย์ผมโกงอายุ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นสเปรย์ผมกู้หัวคุณหวัน
จริงๆ
ตอนผมบางเนี่ยดูหน้าแก่มากแต่ปัจจุบันเนี่ยผมหนาขนาดนี้แล้วมันกลายเป็นดูหน้าเด็กแล้วปัจจุบันเพิ่ง40กว่าแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โฮ ได้เลย ค่ะ อุ๊ยจริงเหรอ
จริง40กว่าแล้วคุณผู้ชมผมมันยังหนาได้ขนาดนี้
ผมช่วยชีวิตจริงๆ
ผมช่วยชีวิตค่ะและสเปรย์ผมคุณใหม่ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ปราบผมร่วง
อืม ค่ะ นี่
นี่มันเป็นตัวช่วยที่ดีมากอยากให้คุณผู้ชมดูภาพพี่ใหม่สุคนธวาเจ้าของผลิตภัณฑ์ผู้ใช้จริงก่อนว่าก่อนหน้านี้พี่ใหม่เป็นยังไงเหมือนพึ่งเลย
ค่ะ อืม โอ้โฮ
ใครมีรอยแสกกว้างแบบนี้บ้างคุณผู้ชมคุณมีไหมคุณมีแล้วคุณตั้งใจคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม จับเลยเออ
สภาพผมคุณผู้ชมตอนนี้เป็นแบบพี่ใหม่สุคนธวาหรือเปล่าคือพี่ใหม่เป็นผู้หญิงหัวล้านแล้วนะแล้วพี่ใหม่ใช้เองไปร้านเสริมสวยเอาสเปรย์คุณใหม่ไปฉีดเลยเห็นไหมคะ
โอ้โฮ ค่ะ อ๋อนี่เลยพกไปเลย
ฉีดแล้วขยี้ขยี้หัวฉีดได้ทั้งปลายเลยแล้วก็ไดนะคะแล้วผมก็แข็งแรงไดเสร็จแล้วดูพี่หวีพี่ใหม่นะ
ค่ะ อุ๊ยสวยมากเลยอะ
คุณผู้ชมเห็นไหมไม่มีผมติดหลุดร่วงมาแม้แต่เส้นเดียวสุดท้ายแล้วนี่ได้อะไรได้ความเงางามได้ผมสวยได้ผมหอมและได้อะไรอีกได้ลูกผมด้วย
ค่ะ อืมๆ โอ้โฮ นี่เหมือนพี่ผึ้งเลย
เหมือนเพิ่งเป๊ะแล้วคนที่ใช้ทุกท่านที่ใช้จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะลูกผมจะแย่งกันขึ้นผมมันจะดกดำผมมันจะหนาแน่นขึ้นผู้ชมค่ะแล้วผลลัพธ์ตัวนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสเปรย์คุณใหม่เนี่ยลดผมร่วงนะเร่งผมยาวแก้ผมบางช่วยผมเสียและก็ยังเพิ่มผมหนาให้คุณด้วยนี่ไงเพิ่งถึงบอกว่ามันช่วยได้คุณผู้ชมแล้วมันมีข้อแตกต่างจากยี่ห้ออื่นเยอะมากแต่เพิ่งขออนุญาตยกแบบ2ข้อหลักๆเลยนะสิ่งแรกเลยคือมันช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมนี่ไงผมมันถึงขึ้นมาใหม่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ อืม อืม ฟาร์มผม อืม ค่ะ โอเค อืม เยอะจริงๆ
และขวดคุณผู้ชมค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะดูขวด
อืม <chuckles>
ใหญ่สุดเลยนะ
จริง
ในท้องตลาดตรงนี้ไม่มีแบรนด์ไหนเหยียบพี่ใหม่ได้เพราะว่าใหญ่มากและเห็นผลจริง100
ๆค่ะ นี่
ml คุณผู้ชมค่ะเอาขึ้นเครื่องได้สบายเลยนะคุณผู้ชมแล้ววิธีใช้มาดูกว่าคุณผู้ชมตรงไหนมันล้านมันบางมันแหว่งมันโหว่มันเว้าคุณฉีดค่ะตรงกลางมันเป็นไข่ดาวเหรออุ๊ยขออนุญาตฉีดเลยค่ะตรงนี้มันแหว่งอยากให้ผมข้างหน้าขึ้นเหรอคุณฉีดเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ อืม อ๋อ โอ้ง่ายมากเลยอะ
แล้วคลึงเบาๆคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องล้างออกนะขยี้เบาๆเท่านั้นเองแล้ววันนี้คุณผู้ชมท่านใดฟังอยู่และอยากเป็นคนผมหนาบ้างแล้วแหละ
ค่ะ อือฮึ นี่
วันนี้คุณต้องรีบกดนะเพราะวันนี้วันอะไรคุณคะ
อ้าว 11 11
11 เดือน 11 คุณผู้ชมวันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่สเปรย์คุณใหม่แล้วมีวันเดียวนะวันอื่นไม่มีแล้วนะวันนี้ 11 เดือน
ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
11 คุณใหม่สุคนธวาเจ้าของทำเองค่ะใช้เองขายเองไม่ผ่านตัวแทนใดๆ
ครับ
พ่อค้าคนกลางไม่มีตัวแทนไม่มีนายหน้าไม่มีเจ้าของมาขายเองเลยวันนี้ 1 ขวดนะคะเกือบ
อืม
2,000 วันนี้พี่ใหม่นะคะ1ขวด999 บาทนี่คือปกติ
ค่ะ
วันนี้ 11 เดือน 11 คุณผู้ชมค่ะพี่ใหม่แถมให้อีก3 ขวด
โอ้โฮ
ยังไม่พอ 11 เดือน 11 เขาแจกกันกระจายเลยนะเฉพาะ 100 สายแรกเท่านั้นนะ
ขอเต็มที่เลยพี่พึ่ง
11 เดือน 11 ให้เลยคุณผู้ชมลดเพิ่มอีก 111 บาทนี่ไง
ว้าวมาก
คุณผู้ชมค่ะ
อืม
999 ไม่ต้องจ่ายนะคะวันนี้
ค่ะ
100 สายแรกเท่านั้นนะคุณจ่าย 888 บาท
ราคาดี
888 เลขสวยค่ะ 3 ชิ้นตรงหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมคะขวดใหญ่ 100 ml ไซส์นี้เลย
ได้หมดเลย
เอาไปยกเซตหมดนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ใช้เลย 3 ขวดใหญ่ๆ 888 บาทนะคะ
อืม คุ้มมาก
11 เดือน 11 คุ้มมาก ใช้ดีเห็นผลใช้ดีบอกต่อนะคุณผู้ชม และนี่เรามีผู้ใช้จริงทางบ้านเยอะมากนะคะผลลัพธ์พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง
ครับ โอ้โฮ
พิสูจน์ได้ด้วยคุณผู้ชมทางบ้านที่โทรสั่ง แล้วเขามีการส่งรูปกลับมาคุณขวัญเฮ้ยนี่ผมหนาเหมือนน้องพึ่งแล้ว
ค่ะ
ผมดกดำเหมือนคุณใหม่แล้วใช่เขาก็มีการส่งรูปกลับมาเรายินดีด้วยจริงๆคุณผู้ชมค่ะและการใช้สเปรย์คุณใหม่ขวดนี้นะคะ
ชื่นใจเนาะ อืม ค่ะ
ถ้าคุณมีผมงอก ผมมันจะขึ้นช้ามากค่ะแล้วผมที่ขึ้นมาใหม่จากการใช้สเปรย์คุณใหม่ตรงนี้นะคะผมจะไม่งอก
โอ้ ค่ะ
เพราะเรามีสีดำด้วยกันนะคะ
นี่
สีดำตัวนี้คือไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำนะคะ คุณไม่ต้องโกกผมบ่อยค่ะ ผมไม่ต้องโดนสารเคมี เพราะเรามีสีดำให้คุณแล้วนะคะและสีดำตัวนี้ไม่เหมือนใครในท้องตลาดเรามีอยู่แบรนด์เดียวนะคะ
เลิศมาก
100 สายแรกเท่านั้นนะคะ 021141888 หรือ
รีบเลย ค่ะ
LINE แอดคุณใหม่นะคะ และย้ำเลยว่าอะไรไม่ดีเนี่ยพี่ใหม่ไม่ทำนะคะ
แน่นอน
และว่าอะไรใช้แล้วไม่เห็นผลพี่ใหม่ไม่ขายอย่างแน่นอนแล้วมั่นใจเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ถ้าคุณใช้หมดเซตนี้นะ
อืม
กล้าพูดได้เลยค่ะว่าแล้วคุณจะรักผมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่เลยค่ะ888นะคะราคาดีแบบนี้กดเลยค่ะ
รีบกดรีบโทร